ถ้าจะถามว่าจะให้ดูกรรมคุณคุณบีเนี่ย ก็ก็ดูได้ อ่า คุณบี เคยเป็นภูมิแพ้ใช่ไหมคะ
ครับ
แล้วแล้วกินยาไม่ค่อยหายใช่ไหมคะ
ไม่ได้กินยาครับ
เคยกินยาหมายถึงว่าเคยกินนะคะแล้วมันไม่หาย อืม
ครับยังไงต่อฮะ
ค่ะ คือคุณคุณบีเขาก็ทำบุญนะ เป็นคนที่ชอบทำทาน ก็เขาก็ช่วยวัดช่วยอะไรเงี้ยก็เป็นสิ่งที่ดีนะคะ แต่ว่าการที่ เรา ตำคุณบีอาจจะเป็นคนที่ชอบตำหนิผู้อื่นน่ะ ต้องต้องระวัง เพราะว่าการตำหนิผู้อื่นมันจะเป็นเรื่องของบาป
เออ พี่ริว
ทรงขอพรองค์ปู่ PUCHONG OLANNITIKUL เจ้าวิสุทธิเทวามหาโพธิสัตว์คุ้มครองหมอบีนะคะ